ตัวนี้เป็นน้ำหมักสรรพสิ่งครับ
อ่าสรรพสิ่ง
ตัวนี้เป็นตัวย่อยสลายเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์
คำว่าสรรพสิ่งเนี่ยพี่บุญโฮมไปเอาสูตรสรรพสิ่งมาจากไหนครับเพราะว่าสรรพสิ่งมันมีเยอะเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ตัวนี้ของพี่คนหนึ่งที่เป็น กลุ่มอินทรีย์ที่มาสอนให้ทำครับตัวนี้
ครับ
ค่ะค่ะ
เขามาจากทางเชียงใหม่ครับมีก้อนเป็นก้อนเป็น
ใช่ครับ ไม่ใช่มันมันต้องมีก้อนเขาเรียกกันสรรพสิ่ง
ก้อนแล้วก็มีกากน้ำตาลมีหลายๆอย่างครับมารวมกันมีนม
ใช่ครับ ไอ้ไอ้ก้อน
ค่ะ
มีลำนะที่ใส่ผสมนี่ครับเขามาสอนเราทำอีกที
ครับ เขาเอาสรรพสิ่งแห้งมาเขาเรียกกันไหม
ใช่ครับ
สรรพสิ่งแห้งเนี่ยคือเป็นก้อน
เป็นก้อน
ที่เขาเกิดจากเท่าที่ผมเคยไปดูเขาทำเนี่ยมันเกิดจากการที่เขาไปเก็บจุลินทรีย์จากจอมปลวกจากดิน
ใช่ ตามตามที่ต่างๆมารวมไว้ในก้อนนั้น
มารวมกันเป็นก้อนเป็นสรรพสิ่งแห้ง
ครับ ใช่
เราเอามาคือเรามาขยายผลจากนั้นคือเอามาหมักเอามาขยายเชื้อ
มาทำเป็นตัวนี้พาทำขยายเชื้อเพื่อเราจะใช้ได้จำนวนปริมาณที่เพิ่มขึ้น
อืม
ครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็พอทำตัวนี้แล้วเราก็เอามาหมักพวกนี้ครับ
ครับ
มันหมักสิ่ง
อันนี้ก็
อันนี้
ต่างๆ
คือเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บุญโฮมอันนี้นี่พี่บุญโฮมพี่บุญโฮมมาขยายเชื้อนี่นานเท่าไหร่ครับเนี่ย
หัวเชื้อ
ตัวนี้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับนี่ได้เป็นเดือนแล้วครับนี่
เวลาเราเอาเอาสรรพสิ่งแห้งมา
ครับ
มาขยายเชื้อสมมุติเราได้มาก้อนหนึ่งพี่บุญโฮมผสมอะไรไปถึงเป็นในถังนี้ครับ
ตัวตัวจริงนะเขาเขามาสาธิตอยู่ตรงอยู่ตรงกอไผ่นะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ตัวนี้เขาให้มาห้าลิตร
อ่า
ห้าลิตรผมก็จะมาผสมกับ นมอีก นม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 จืด
นมจืด
อ่า
นมจืดห้าลิตร
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็น้ำตาลทรายห้าโล
ครับ
อืม
น้ำตาลทรายแดงห้าโลแล้วก็รำห้าโล
ค่ะค่ะ อืม
มาใส่น้ำเกือบเกือบเต็มถัง
ครับ
ค่อนๆถังก็ผสมกันไว้
ค่ะ
มันก็จะเป็นตัวขยายหัวเชื้อหรือคือ
อ่า
ครูครับ
โตโตหัวก้อนตรงโน้นอยู่ตรงตรงโน้น
ใช่ครับใช่
ก็คือก็คือใช้หัวก้อนตรงโน้นห้าลิตร
ใช่เป็นหัวเชื้อตรงโน้นแล้วเราตัวนี้มาขยายต่อ
อ่าตรงโน้นห้าแล้วก็มาขยายตรงนี้
ใช่ครับ
ครับตรงนี้มาขยายตัวนี้หนักถังสองร้อยลิตรเราก็ใส่ไปประมาณสักร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบลิตรเพื่อให้มันมีช่องอากาศอยู่
อืมค่ะ
ใช่
หน่อยนึง
อืม
เพราะว่าเขาจะสอนให้ปราชญ์ชาวบ้านเนี่ย
อืม
มาขยายเชื้อเอง
ค่ะ
ครับ
ด้วยเหตุที่ว่าเขาให้สรรพสิ่งแห้งมาหรือให้ตัวหัวมาเนาะ
ครับ
หลังนั้นเนี่ยพี่บุญโฮมก็จะมาใช้พวก ที่พี่บุญโฮมเล่าอ่ะมีทั้งกากกากน้ำตาล มีทั้งไอ
อ่า เป็นตัวขยาย
ตัวขยายอ่ะ
ค่ะ
กากน้ำตาลนม
นม
เอ่อลำ
รำ
ลำ
ซึ่งจริงๆแล้ว มันคืออาหารของจุลินทรีย์หมดเลยนะอาจารย์
อืมใช่ใช่
ใช่ใช่เป็นตัวหาคือเราเลี้ยงด้วยมีบางทีก็ใช้กากน้ำตาลเราเป็น
ครับ
คือพวกนี้ที่ว่าไปนี่คือเป็นหัวจุลินทรีย์เราเลี้ยงจุลินทรีย์ไว้ในนี้ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่า
อ่าใช่ตัวนี้คืออาหารของจุลินทรีย์
นั่นแหละ พอพอเราได้แล้วคราวนี้เนี่ยจากหนึ่งถังเนี่ยเราจะไปทำได้อีกหลายสูตรเลย
หลายหลายหลายไปขยายไปหมักอีกอย่างหลายอย่างครับ
ใช่เดี๋ยวไปฟังพี่บุญโฮมกันว่าเขาขยายเป็นอะไรบ้าง
ครับ
พี่บุญโฮมบอกวันนี้สนุกกันแน่นอนเลยเพราะว่าพี่บุญโฮม
ตัวนี้เป็นน้ำหมักผักบุ้งครับตัวนี้น้ำหมักผักบุ้ง
อ่าครับมาขยายเป็น
เอาผักบุ้งนาแล้วเนี่ยครับมาสับสับสับเหมือนจะเลี้ยงหมูอะไรประเภทนี้แล้วก็เทน้ำพวกนี้ใส่เข้าไป
ครับ
เป็นตัวย่อยสลาย
ค่ะ
ตัวนี้ย่อยสลายสักสิบห้าวันไปแล้วก็เน่าแล้วครับเริ่มเน่าเริ่มย่อยสลายผักบุ้งตัวนี้แต่มันเก่าไปแล้วครับตัวนี้มัน
เราเราเราใช้เท่าไหร่ครับพี่บุญโฮมผักบุ้งกี่กิโลกับตัวนี้สักกี่ลิตร
จะเริ่มดำหน่อยๆ เราก็เอาเอาผักบุ้งใส่ สักสัก อ่าประมาณหนึ่งสองในสามสองในสามส่วนของกระถางนี้แล้วก็เติมน้ำเข้าไปพอท่วม
อืม ค่ะ
พอท่วม
ค่ะ
แล้วก็ใส่ตรงนั้นสักห้าลิตรเป็นตัวหัวเชื้อ
อ่า ค่ะ
เป็นตัวหัวเชื้อเป็นเราก็ใส่ กากน้ำตาลอีกสักโลนึงสองโลใส่ตรงนี้ครับ
ค่ะ
ก็หมักไว้มันก็จะตัวนั้นก็จะมากิน กากน้ำตาลคือเป็นอาหารของเขา
ค่ะ
แล้วเขาก็ย่อยสลายผักบุ้งให้เรา
อ่า ค่ะอ่า
ย่อยสลายทำให้ตัวสาร อาหารในผักบุ้งเป็นการทำ bioextract ก็คือ
อ่าค่ะ
เขาเรียกภาษาไทยเรียกไงนะ bioextract ภาษาไทยเรียกไงอาจารย์
ก็สกัดโดยวิธีทางชีวภาพไง
อ่าเป็นการสกัดสารอาหาร
อ่า
ที่ออกจากผักบุ้งอ่าอ่าทางธรรมชาติ
ที่อยู่ ใช่โดยวิธีการธรรมชาติ
อ่า
แต่โดยให้จุลินทรีย์เป็นตัวทำงานให้อ่าครับ
ใช่ ซึ่งไอ้ผลที่สกัดมาเราอาจจะได้เป็นไนโตรเจน ฟอสฟอรัสโพแทสเซียม
อ่าเป็นฮอร์โมนเนาะส่วนใหญ่พวกผักบุ้งมันจะมีฮอร์โมนที่ส่งเสริมการ
เป็นฮอร์โมน ครับ
ยืดยาว
ใช่ใช่ครับมันมันยอดมันจะทอดยาวไวครับ
ใช่ พวกออกซินพวกจิบเบอเรลลินอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับ
ครับ
อ่าประเภทนี้นะครับ
เพราะว่าเขาก็มีการศึกษากันเยอะแล้วว่าไอ้ทำพวกนี้จุลินทรีย์นะมันทำหน้าที่ในการ
ย่อย
ย่อย
อือฮึ
ย่อยสลายย่อยสลายมาคือเป็นผลผลิตก็คือตามที่อาจารย์ลำแพนว่า
อ่า
มีฮอร์โมน
ได้ทั้งฮอร์โมนได้ทั้งพวกสารอาหารเนาะ
ครับ
อ่า
ครับ
ในทางสารอาหาร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราก็สามารถจะเอาไปใช้ในแปลงได้เลย
ครับผมเป็นไปฉีดไปลดได้ครับไปฉีดได้ไป
อืม
ไปลดใส่กับผสมน้ำแล้วเทราดเงาราดโคลนนี่ได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
อันนี้ก็คือ พอดีในท้องถิ่นก็มีผักบุ้ง
ค่ะ
แต่ถ้าบางท้องถิ่นมีผักกระเฉด
ได้พืชสีเขียวมีหญ้าหญ้าก็ได้ได้เนเปียก็ได้ครับพวกหญ้าเลี้ยงสัตว์นะ
มี บางคนเนี่ยเขาไปเอาผักตบนะพี่บุญโฮม
อ๋อครับมันตามที่ตามแต่พื้นที่
ใช่ตามในพื้นที่คือไม่ต้องไปเอาอะไรที่มันเสียตังค์อ่ะ
ใช่ครับไม่ต้องว่าบ้านเราไม่มีทำไม่ได้ไม่ต้องคิดครับบ้านเรามีวัตถุดิบอะไรเราก็ทำไปครับครับครับอย่างนั้นครับ
ใช่ครับ ที่ผมมีอะไรอีก
นี่นี่ครับมาดูตรงนี้คือ
นี่ครับ
ถังนี้เป็นถังกอยครับกอยกอยกินเนี่ย
นี่
อ่า
ครับ
กอยพอดีหัวกลอยพอดีมีบอระเพ็ดอีกก็เลยใส่เข้าไปอีกหน่อยนึง
หัวกลอย อืม
ตัวนี้จะใช้เป็นทำแบบเดียวกันครับเอาใส่แล้วก็น้ำใส่แล้วเอาหัวเชื้อใส่ตัวนี้จะเป็นยาฆ่าแมลง
เป็น เป็นน้ำหมักรสเบื่อเมา
อืม อืมถูกค่ะ
ใช่ใช่ครับ
เราเรียกภาษาทางการที่เรียกน้ำหมักรสเบื่อเมา
เบื่อเมา
ทำไมมันทำไมมันไปกำจัดแมลงได้อาจารย์
เบื่อเมา
มันมีสารพวกในกลุ่มพวกอัลคาลอยด์ อ่าพวกสารพวกฟีนอลิกอย่างเงี้ยค่ะที่มันมันมันมีพิษต่อแมลงอะเนาะ
ครับ ครับ
ใช่ครับมันไม่ชอบขม
ที่ น่า
พอดีมันบอระเพ็ดก็มีรสขมรสเมาพอดีมีบอระเพ็ดปลูกไว้นี่ครับก็มีก็เอาใส่เข้าไปอีกเวลาใช้ก็เอาไปกรองให้มันผสมกับฮอร์โมนอะไรที่เราทำไว้นะครับ
เวลาใช้นี่ใช้ผสมกันได้หมดเลยอ่ะ
ต้นหมักหมักต่างหากแต่เวลาไปใช้ผสมกันครับในถังนั้นเราก็มีน้ำเราก็จะฉีดมี
ครับ
มียาอย่างนี้เป็นยาฆ่าแมลงตัวนั้นเป็นฮอร์โมนอย่างนี้ครับเราก็ฉีดไปทีเดียวเลย
ครับ
ค่ะ
ผสมกันได้เลยแต่เวลาเราหมักหมักต่างหมักหมักต่างถังกัน
อืม ค่ะ
ครับ
นานไหมคะ
ตัวนี้ก็เป็นเป็นเดือนสิบห้าวันยี่สิบวันถึงเดือนแล้วครับตัวนี้กว่าจะย่อยสลาย
กว่าจะได้ ค่ะอ่า ค่ะ
นี่ครับตัวนี้
น่าจะโน่นแล้วเนาะสามเดือนสองสามเดือนนะเนาะ
มันก็หมักไปเรื่อยครับแต่
อ่า
ประมาณเดือนนึงก็เริ่มก็เริ่มใช้แล้วครับมันก็ย่อยเราก็ใช้ไปเรื่อยแล้วก็หมักไปเรื่อยนะครับ
อืมมันก็หมักทิ้งไว้ได้เลย
หมักทิ้งไว้เลยครับตัวนี้
และในนี้มีน้ำหมักอะไรครับเนี่ย ได้ไปสองอย่าง
มีกลอยมีตัวโน้นเป็น อ่า เป็นลกหมูลกหมูครับตัวในก็จะอยู่ในหน่อย
ครับ
ตัวนี้ครับเป็นเป็นลกหมู ลกหมูครับตัวนี้นี่นี่ครับ
โอ้นี่
เป็นลกหมูครับ
ลกหมู
ลกหมูหมักไว้ตัวนี้ก็เป็นฮอร์โมนครับฮอร์โมน ก็ทำแบบเดียวกันครับคือใช้น้ำกากน้ำตาล ลำอะไรนี่ก็หมักเข้าไปเอาน้ำสรรพสิ่งนี้ใส่เข้าไปให้มันเป็นตัวย่อยสลาย ก็หมักไว้ตัวนี้นานหน่อยกว่าจะย่อยสลายเป็นมันเป็นประเภทเนื้อนะครับก็ใช้เวลานานหน่อย
ลกหมูเนี่ยที่เอาไปใช้ได้เป็นผลจริงๆในพืชเนี่ยใช้ยังไงพี่บุญโฮม
ก็จะไปฉีดครับไปฉีดผสมน้ำนะครับผสมน้ำก็ประมาณนี้สิบยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรประเภทนี้เป็นน้ำเข้มข้นเลยครับน้ำ
ที่ได้ผลเนี่ย สำหรับพืชที่เหมาะช่วงเอาใบหรือช่วงเอาผล
ช่วงเอาผลช่วงต้นก็ฉีดตลอดครับแต่ว่าช่วงมันก็งามทุกช่วงแต่ว่าฉีดช่วงเอาดอกเอาผลก็ดีครับ
ครับตัวลกหมูเนี่ยใช่ไหม
มันมี ครับผมมันแต่ว่าตามนี่ก็ตามเอาดอกเอาผล
ครับ ครับ
เอาดอกเอาผลเนี่ยจะดี
ตามสรรพคุณที่เขาเคย
เคยว่ามาก็ว่าเอาดอกเอาผลครับผม
ว่ามาครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับพวกผักบุ้งผักบุ้งเราเอาใบเนาะ
ผักบุ้งเนี่ยเอาใบครับผักบุ้งนี่ฉีดตอนเร่งนี่โอ้โห
อ่า
ยืดไวเลยครับสังเกตเห็นเลยเขียว
ใช่ครับ เพราะมันมีฮอร์โมนอาจารย์ลำแพนบอกว่ามีพวกฮอร์โมน
ยอดไว ใช่ครับฮอร์โมนมันมีแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มีครบเลยคือมีผักบุ้งสำหรับเอาใบ
อ่า
มีลกหมูสำหรับเอาดอกเอาผล
เอาดอกเอาเอาบอกเอาผลครับผม
ครับแล้วก็มีตัวน้ำหมักเบื่อเมากลอยกับบอระเพ็ดสำหรับไล่แมลง
โอ้ ครับ